สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดยา ยาดีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกไว้แต่หลายปีแล้วล่ะ ผมก็ได้ลองใช้เบิ่งเทื่อหนึ่งตั้งแต่หลายปีแล้ว ผมรู้สึกว่ามันได้ผลดี ผมก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ยานี่คือยาแก้ปวดแข้ว ปวดแข้ว ปีนั้นผมปวดแข้ว ผมทดลองเบิ่ง รู้สึกว่าได้ผลดีอีหลี เพิ่นบอกว่ายาแก้ปวดแข้วนี่ ก็เอายางดู วิธีเอาก็คือเฮ็ดจั่งซี้ เดี๋ยวนี้ผู้เพิ่นตาย ผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็ตายไปแล้ว เสียไปแล้วหลายปีแล้ว แต่เพิ่น มื้อเพิ่นบอก เพิ่นว่าสิบอกลูกหลานไว้เด้อ ซามพ่อใหญ่ยัง เพิ่นว่า ต่อไปลูกหลานก็พากันเฮ็ดใช้ เพิ่นว่า นี่วิธีเอายางดูก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ นี่วิธีเอายางดูก็คือ เอามีดฟันต้นดูแบบนี้ นี่ ฟันขึ้นให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเอาเปียก เพิ่นว่าให้เอาเปียกหอยโข่ง แต่บ้านเฮามันก็มีหอยเชอรี่ ผมก็เลยใช้หอยเชอรี่นั่นล่ะ เอาเปียกหอยเชอรี่ไปเหน็บจั่งซี้ นี่ เหน็บไว้จั่งซี้ อาจสิเหน็บไว้ 5-6 ชั่วโมง หรือเหน็บไว้มื้อหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วเฮาก็ไปเอามา มันก็สิมียางดูสิไหลลงไปอยู่ในนี้ นี่ ยางดูสิไหลลงไปอยู่ในนี้ เอามามันก็สิได้เป็นยางดูแห้งๆ โอ้ย มืดพี่น้อง สิเป็นยางดู ยางดูไหลลงไปอยู่ในนี้ มันก็สิเป็นแห้งๆ เด้ครับ มันบ่แหลว บ่เป็นเหลวๆ โอ้ย มืดพี่น้อง เพราะว่าผมเฮ็ดอยู่ในกระท่อม บ่มีหม่องตั้งกล้อง เห็นหุงบ่พี่น้อง นี่ ยางดูสิลงไปอยู่ในนี้ เมื่อได้ยางดูมาแล้ว ก็ผสมกับน้ำมันปู เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันปูผสมอยู่ น้ำมันปูสดๆ ล่ะครับ โอ้ คือมืดแท้พี่น้อง นี่ น้ำมันปูสดๆ ใส่ปูสดๆ มา แค่เอาน้ำมันมันลงในผสมกับยางดู น้ำมันปูก็บ่ต้องหลายดอกครับ อาจสิเป็นตัวหนึ่งสองตัวก็ได้ น้ำมันปูเดี๋ยวผมจะเอาลงไปผสม ผมเฮ็ดอยู่ในกระท่อมมันมืดมืด มันบ่มีหม่องตั้งกล้อง นี่ น้ำมันปูสดๆ เราแค่เอาได้ปูสดๆมาเราก็แค่เอา มืดอีหลีพี่น้อง แค่เอาน้ำมันปูสดๆลงไปผสมกับยางดู เห็นบ่พี่น้อง นี่ น้ำมันปูสดๆลงไป ผสมกับยางดูอยู่ในโบกบักหอยในเปลือกหอยนี่ แล้วก็เอาไปข้างไฟ ข้างไฟแล้วคนให้มันสุก ข้างคราวเดียวมันก็สุกแล้วครับ น้ำมันปูกับ ยางดูมันก็สุกละลายเข้ากันแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปข้างไฟ น้ำมันปูมันไหลแล้วเอายางดูผสมอีกจักหน่อยก่อน ที่ได้มามันสิเป็นแห้งๆเด้อครับยางดูสิแห้งเป็นคือขี้ซี่นี่ แต่ถือไฟแล้วมันสิเปื่อย โอ้ไฟแห้ง ไฟแห้งโพดฮ้อน ไม่ก่อน มันควนกับควน โอ้ยควน โอ้ยคือฮ้อนแท้ ฮ้อนโพดยับออกมาอีกก่อนถอยไฟออกมาอีกก่อน อุ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนคัก ไฟแห้งโพด เดี๋ยวผมสิยับกล้องลงมาพี่ก่อน นี่ ผสมกันอยู่นี่ ยางดูกับน้ำมันปู ผสมกันแล้วค้างไฟ มันก็สิเปื่อยใส่กัน พี่น้องอาจสิบ่เห็นดอกมันมืด บ่ต้องหลายหรอกครับพี่น้องบ่ต้องหลายน้อยเดียวก็พอแล้ว นี่พี่น้อง น้ำมันปูกับยางดูผสมกันสุกแล้วมันก็สิละลายใส่กัน ก็สิเป็นเหนียวเหนียวข้นๆจักหน่อย บัดนี้ก็ ใช้งานได้ ใช้เป็นยาได้ สูตรนี้ผมเคยลองเบิ่งแล้วดีอีหลีพี่น้องผมเคยลองเบิ่งแต่หลายปีผ่านมาแล้ว เพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียดหรอกว่าปวดแข้วแบบใด เพิ่นบอกแค่ว่าเป็นยาแก้ปวดแข้ว บัดนี้ปีนั้นผมเป็นแบบ เหงือกอักเสบเหงือกบวมอักเสบปวด ผมก็เลยทดลองเบิ่งดีอีหลีพี่น้อง บัดนี้ มานาพอดีมานามันมี ต้นดู่อยู่หั่นแล้วก็เห็นปูผมก็เลย คิดว่าอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง พอดีกับผมปวดเหงือกมานี่ 2-3 มื้อละ ผมปวดเหงือกมา 2-3 มื้อแล้วผมที่จริงผมก็ไปหาหมอแล้วล่ะ ว่าสิถอนดีบ่ไปปรึกษาหมอเบิ่ง บัดนี้ก็เลย ผมก็ยังบ่ทันได้พร้อมที่สิถอน หมอเพิ่นก็เลย ให้ยามากินก่อน ที่จริงผมก็ได้ยามากินแล้วแหละอาการมันก็ดีขึ้นแล้วแต่ผมอยากเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่ง สำหรับผู้ใด อาจสินอนไร่นอนนาหรือไปอยู่ เฮ็ด ไร่เฮ็ดภูอยู่ไกลบ้านไกลช่องอยู่ไกลมดไกลหมอ อาจสิบ่ทันได้จังหวะมาหาหมอถ้าเกิดปวดแข้ว ก็นำไปใช้ได้เด้อครับยาตัวนี้ ได้ผลอีหลี นี่ในเมื่อได้ยาแล้วเราก็สำลีชุบ แต่ถ้า ดีก็ ถ้าผู้ใดอยู่ ใกล้หมอก็ไปหาหมอนั่นล่ะครับดีไปหาหมอน่ะดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเราไปนอนไร่นอนนาไปเฮ็ดมันเฮ็ดปออยู่ไกลหมู่บ้านไกลมดไกลหมอถ้าเกิดเป็นขึ้นมาก็ ตัวนี้วิเศษเลยครับนี่ผมเคย ใช้กับตัวเองแล้ววิเศษเลย ดีอีหลี แต่ว่าที่ผมเป็นนั่นผมเป็นเหงือกบวมอักเสบ ถ้าปวดกรณีอื่นผมก็บ่ฮู้เด้อครับ เพราะว่า เจ้าของยาเพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียด เพิ่นก็บอกแค่ว่าเป็นยาแก้ปวดแข้ว ผมก็ ประสบกับตัวเองตอนนั้นก็คือปวดเหงือกอักเสบ ใส่เข้าไปนี่เซาเลยครับ ดี แต่ว่าถ้าปวดอย่างอื่นแบบอื่นกรณีอื่นผมก็บ่ฮู้คือกัน ถ้าพี่น้อง อยู่ ไร่อยู่นาคือเป็นอยู่ไสก็ บ่ทันได้มีโอกาสไปหาหมอก็ทดลองเบิ่งเด้อครับดีอีหลี ผมเคยทดลองเบิ่งด้วยตัวเองแล้วดีอีหลีนี่เอาสำลีชุบแล้วแบบนี้มันก็สิเป็นเหนียวๆ แล้วก็เอาไปซุกไว้หม้องที่มันปวดล่ะครับ อันนี้ผมก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ผมใส่เข้าไปแล้วครับพี่น้องนี่ผมปวดอยู่ซี่ในสุดนี่ นี่สังเกตเบิ่งแก้มผมข้างนี้มัน สิผิดสังเกตหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมเอายายัดเข้าไป ผมใส่สำลีชุบสำลีแล้วงัดเข้าไปไว้ในนี่ซุกไว้ในนี่ หม่องที่มันเป็น ก็แค่นี้แหละครับ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากตอนเอายาก็คือผมว่านั่นล่ะ เข้าไปก็ ไปเห็นตัวดูแล้วก็ฟัน นี่ ฟันขึ้นแบบนี้ ให้มันเป็นแผลแล้วก็เอาเปลือกหอยไปเหน็บ แล้วยางดูมันสิไหลลงมาอยู่ในนี้ 4-5 ชั่วโมงหรือ 8 ชั่วโมงก็แล้วแต่มัน แล้วแต่ยางต้นนั้นสิไหลลงมา ไหลลงมาเฮาก็บ่เอาหลายดอกครับ เอาแค่ท่อหัวแมงวันนี่ หรือท่อในเม็ดนุ่นนี่ก็ได้ มาผสมกับน้ำมันปู น้ำมันปูก็ ถ้าให้ดีก็เป็นน้ำมันปูหน้าฤดูปูมันๆ น้ำมันเหลืองๆ อะดีที่สุด ผสมกัน ปูตัวเดียวน้ำมันก็พอแล้วครับ ผสมกัน ผสมกันแล้วก็เอาไปค้างไฟ ค้างไฟแล้วก็คนๆ ให้มันสุก สุกละลายเข้ากันแล้วก็ ไฟอุ่นๆ น่ะ มันก็สุกละลายแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ออกมาใช้งานได้แล้ว เป็นยาดีอีหลีพี่น้อง ผมก็เลยอยากบอกให้พี่น้องได้ทดลองเบิ่ง หามีโอกาสได้ใช้ก็ทดลองเบิ่ง ถ้าไผอยู่ใกล้หมอก็ไปหาหมอ ถ้าไผอยู่ไกลหมอจักหน่อย บ่ทันมีโอกาสไปหาหมอก็ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผมลองเบิ่ง เคยลองเบิ่งแล้วดีอีหลี เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกัน ก็ให้พี่น้องทุกคน เพื่อนๆ ทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน อยู่ดีมีความสุขสุผู้สุคน คลิปหน้าก็จั่งพ้อกัน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมนะครับเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกัน สวัสดีครับ